เปิดคำสารภาพเอ็มกองเรือ รับค่าจ้าง 60,000 บาทแลกชีวิตอดีตสสกัมพูชา คดีสะเทือนขวัญข้ามประเทศ นายเอกลักษณ์แพน้อย หรือเอ็มกองเรือวัย 41 ปี ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรม นายลิมกิมยาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านของกัมพูชา ซึ่งเป็นคดีที่สร้างความสะเทือนขวัญข้ามประเทศ เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา การสืบสวนที่เชื่อมโยงข้ามพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้คดีนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ล่าสุดวันที่ 11 มกราคม 2568 หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยสามารถติดตามและจับกุมนายเอกลักษณ์ได้ที่ชายแดนไทย กัมพูชา ในพื้นที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว นายเอกลักษณ์ถูกส่งตัวกลับมายังประเทศไทย โดยเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ โดยได้รับการควบคุมตัวอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล และชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ดำเนินการสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม